สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ตื่นมานั่งคุยกันยามเช้านะคะ ตอนนี้เวลาก็น่าจะประมาณ แปดโมงกว่าได้ค่ะ นั่งอยู่ในบ้านนะคะ จริงๆช่วงนี้เป็น <laughs> เป็นช่วงที่รู้สึกคือรู้สึกเศร้ามากเลยค่ะ เศร้ามาตั้งแต่วานซืนแล้วล่ะ ยังยังยังตัดใจไม่ได้ ยังยังยังคิดวนเวียนอยู่อะค่ะ เพราะมันมันเป็น <laughs> มันเป็นมันเป็นความผิดของเราเองนะคะทำให้ทำให้น้องหมาน้องหมาชิปด็อกค่ะ ได้รับบาดเจ็บอันนี้น้องหมาชิปด็อกตัวนี้ค่ะไหนชิปด็อกหันหน้าหน่อยสิลูกนี่ค่ะเขาบาดเจ็บที่เท้า ที่เท้าก็คือเอ่อคลิปคลิปวันซืนที่ทำงานทำงานกันอยู่หลังบ้านนะคะ แล้วก็เผาแล้วก็เอ่อเผาเศษวัสดุเศษกิ่งไม้ใบไม้ที่ที่ตัดสุมไว้นานแล้วค่ะ แล้วก็แล้วก็ได้คุณสามีเพิ่งได้ได้ทำการเผาเมื่อเมื่อสองสามวันก่อนนะคะ แล้วก็เอ่อเมื่อเมื่อวานซืนมันก็ยังเอ่อยังยังไม่ดับสนิทนะคะยังยังมีควันยังมีควันเอ่อยังมีควันโชยออกมาบ้างเป็นบางจุดนะคะ แต่ก็ก็ไม่มาก มันน่าจะเป็นช่วงหรือช่วงบ่ายหรือหรือเที่ยงไม่ไม่แน่ใจนะคะ ก็ยืนอยู่หลังบ้านเห็นเอ่อเห็นสามีเขาเอ่อเขาขับรถแทรกเตอร์ออกไป แล้วก็เอาเลื่อยไปด้วยค่ะ คงคงจะไปตัดไปตัดขอนไม้ท่อนไม้อะค่ะ ที่วันก่อนคลิปก่อนบอกว่าเขาเขามีแผนว่าจะเก็บไอ้ต้นไม้นั้นตัดเป็นท่อนๆไว้เป็นเป็นฟืนนะเป็นฟืนไว้ให้เพื่อนเขาเอ่อไว้ไว้ผิงไฟ เพราะว่าบ้านเพื่อนเขามีเขามีเตาผิงไฟในบ้านนะคะเพราะว่าใกล้หน้าหนาวแล้ว เห็นว่าคุยกับเพื่อนเพื่อนที่ว่าเป็นเป็นเป็นสามีของของคุณพี่คนไทยอะค่ะ ที่รู้จักกันอะเขาเขาดีกันค่ะ ก็ที่ได้เล่าให้ฟังในในคลิปที่ผ่านมานะคะ และปกติเวลาที่เขาออกนอกบ้านนะส่วนใหญ่เวลาเขาออกก็คือจะพาพาน้องหมาชิปด็อกออกไปด้วย เพื่อว่าให้ไปวิ่งเอ่อไปถ่ายไปฉี่ไปอึอะค่ะ ก็คือพาพาไปให้วิ่งสนามทุกครั้งที่จะพอพาออกไป ก่อนหน้านี้จะเป็นห่วงมากค่ะเวลาที่เขาขับเขาขับแทรกเตอร์ แล้วก็มีน้องหมาอยู่กับเขาอะค่ะ ก็จะเป็นห่วงกลัวว่ากลัวว่าจะเกิดอันตรายนะคะ แต่เขาก็จะดุมากเขาก็พอความคิดของเขาก็คือหมาหมาเขาฉลาดนะคะ คือถ้าเกิดเป็นอะไรไปก็อาจก็ก็เป็นเพราะเราที่ทำให้น้องหมาตกใจวิ่งหารถหรืออะไรประมาณนั้นนะคะก็คือทุกครั้งที่เราเราจะบอกหรือหรือตะโกนบอกว่าให้ระวังน้องหมาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะโกรธเราว่าถ้าน้องหมาเป็นอะไรก็เป็นเพราะเธออะไรทำให้หมาตกใจเพราะปกติหมาจะไม่วิ่งหารถอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ที่ผ่านมาก็ ก็หลายครั้งก็ก็เลยวางใจว่าว่าไม่เป็นไรเพราะหมาเขาก็จะไม่ไม่ได้วิ่งตามอะไรเงี้ยแต่ว่าปกติคือเขาก็จะพาเขาก็จะพาน้องหมาออกเรื่อยๆอะค่ะ จริงๆเมื่อวานนะตั้งวันซืนนะคะตั้งใจว่าจะไม่จะไม่ออกไปดูหรอกค่ะที่เขาเลื่อยไม้ตัดท่อนไม้เป็นท่อนน่ะ แต่ก็นานๆมองไปทีพอมองอีกทีเอ๊ะไม่เห็นน้องหมาแล้ว แต่ว่าตอนนั้นรถเขาจอดอยู่นะคะแล้วเขาก็เลื่อยเขาก็เลื่อยท่อนไม้ เรามองไปมองมาว่าไม่เห็นน้องหมาแล้วก็เลยรู้สึกเป็นห่วง ก็เลย ออกจากบ้านนะคะจะไปดูตอนตอนที่มองคือมองมองผ่านหน้าต่างอะค่ะ ตอนแรกเห็นน้องหมาก็วิ่งเล่นอยู่ตอนหลังมองไปมองมารู้สึกจะไม่เห็นน้องหมา แล้วก็เลยเดินตามไปดูเป็นห่วงว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะเพราะว่า เหมือนหน้าที่หลักของเราก็คือดูแลความปลอดภัยทั้งทั้งหมาทั้งคนนะคะทั้งคนที่ไม่ค่อยจะรอบคอบและน้องหมาจริงๆที่เขาบอกว่าหมาเขาฉลาดมากยังไงเราก็รู้ว่ายังไงเขาก็เขาก็ยังเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะเขาก็ไม่ได้ฉลาดพอที่จะแยกแยะพอที่จะ รู้ว่าตรงไหนปลอดภัยตรงไหนจะอันตรายค่ะมันยังไงก็ก็ก็คือยังก็ยังเป็นสัตว์เลี้ยงอะค่ะเราก็อดเป็นห่วงเป็นกังวลไม่ได้ค่ะก็คือต้องเป็นหูเป็นตาแทนในในในทุกเรื่องทุกครั้งอะค่ะ ก็นั่นแหละค่ะก็เลยเดินตามออกไปดูค่ะก็ ไปไปที่เขากำลังเลื่อยเลื่อยท่อนไม้อยู่อะค่ะ ก็เห็นน้องหมานอน นอนเล่นขี้เถ้าอ่ะขี้เถ้าส่วนที่ว่าเป็นเป็นเป็นร่องรอยการการเผาอะค่ะเขาก็คงจะคงจะเห็นมีมีฝุ่นมีเถ้าเขาคงจะชอบอะค่ะเขาก็ก็นั่งก็นั่งคลุกที่เรามองไม่เห็นเพราะว่าสีเขาจะกลมกลืนกับเถ้าอะเพราะขาวดำอะค่ะมองไกลๆมันก็จะไอ้ตรงกองที่เผาขยะมันก็จะเป็นขาวดำอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังแบบก็ ก็ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะก็ยังเออนึกขำๆนึกว่าเออเขามีความสุขดีนั่งเล่นอะไรเงี้ยค่ะก็ปล่อยเขาทีนี้พอเราเดินไปคุณสามีปกติเขาก็นั่นแหละค่ะเวลาทำอะไรก็จะอยากให้มีส่วนร่วม ก็เรียกเราไปช่วยเอาเอาไม้รองรองขอนไม้อะค่ะเพราะว่าบางบางส่วนบางช่วงมันเลื่อยไม่ถนัดค่ะมันต้องมันต้องใช้ใช้ขอนรองให้ให้ท่อนไม้มันสูงขึ้นเพื่อจะได้ตัดนะคะเดี๋ยวก็ตอน ตอนนั้นเดี๋ยวคลิปช่วงนั้นก็จะก็จะลงสอดแทรกไว้นะคะในช่วงในช่วงท้ายๆเพราะว่า ส่วนตัวเอ้ยไหนๆมาแล้วก็ถ่ายรูปหน่อยก็ประเภทชอบถ่ายรูปอะค่ะ ก็จะถ่ายรูปก็เอ้ย ก็จะให้ดูว่าไอ้เลื่อยมันเล็กๆอะมันมีประสิทธิภาพในการเลื่อยในการตัดต้นไม้ขอนไม้ใหญ่ได้สบายๆอะไรเงี้ยก็สารวนกับการ ถ่ายภาพที่เขากำลังเลื่อยไม้ตัดไม้อะค่ะ ก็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 วนกันอยู่ตรงนั้นนะคะก็ ก็ยังชี้บางช่วงก็ยังชี้ก็ดูตอนแรกๆที่ไปถึงนะคะว่าชี้ว่าน้องคลิปดองนั่งเล่นนั่งเล่นกองขี้เถ้าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็หันมาดูแล้วเราก็ วุ่นวายกับการตัดเลื่อยไม้กับการถ่ายรูปคนหนึ่งก็เลื่อยไปคนหนึ่งก็ตัดไปอะไรเงี้ยค่ะคนหนึ่งก็เลื่อยไปคนหนึ่งก็ถ่ายไปเงี้ย สักพักใหญ่ได้ยินเสียงหวีดร้องของน้องหมาค่ะ รีบหันหันมาแต่ตัวเขาเองยังงงๆเขาไม่ค่อยได้ยินนะคะเพราะว่าเสียงเลื่อยมันดังมากอะแต่เรามันอยู่ใกล้กว่าแล้วเราได้ยินอะพอหันมา เห็นเห็นน้องหมาอยู่ในกองเถ้าอะค่ะในกองเถ้าที่ว่ามันยังดับไม่สนิทอะค่ะก็ ถ้าเป็นบ้านเราก็คือ เรียกอะไรอะเขาคือเขาจะเดินมาหาคนน่ะแต่เขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเถ้าเถ้าถ่านบางส่วนมันมันยังร้อนอยู่อะมันยังมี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 ไฟอยู่ด้านล่างอะค่ะเขาหวีดร้อง เราก็รีบโดดมาเลยโดดจากจุดตรงนั้นนะคะ จะวิ่งหรือโดดไม่รู้อะก็เลยวิ่งมากระชากเขาออกอะค่ะ กระชากเขาออกแล้วก็ก็รีบเอาอุ้มอุ้มอุ้มไว้เขาก็ร้อง ร้องร้องตัวสั่นมากเลยเราก็ไม่รู้มันเจ็บแค่ไหนยังไงแต่รู้สึก <laughs> รู้สึกเสียใจตกใจมากมากที่สุดเลยอะค่ะ แล้วก็เจ้าของก็ รีบมาอุ้มเราก็บอกกลับบ้านกลับบ้านกันแต่ว่าเขาร้องไม่นานค่ะเหมือนก็เป็นหมาฉลาดอะเขาเขาเขารู้ว่าเกิดอะไรแต่เขาเหมือนก็ไม่อยากให้ไม่อยากให้ไปทุกข์ไม่อยากให้หนักใจกันหรือเปล่าเขาก็เขาก็ร้องไม่นานทั้งที่จริงๆก็คือจะเจ็บมากนั่นแหละ เออนั่นแหละเจ้าของก็อุ้มอุ้มขึ้นรถอุ้มขึ้นรถก็ขับมือเดียวพาอุ้มหมามาบ้านแล้วเขาก็มา มาก็เราก็ไม่รู้มันเป็นวิธีปฐมพยาบาลที่ถูกหรือไม่ถูกตอนนั้นก็คือยังไม่รู้ค่ะก็ให้เอาน้ำแข็งในตู้เย็นใส่ ในอ่างค่ะแล้วก็ล้างเท้าให้ให้น้องหมาเย็นอะไรประมาณนั้นนะคะก็ช่วยกันกุลีกุจอนะคะ แต่รู้สึกรู้สึกเสียใจเสียใจที่สุดยังยัง ยังความคิดนั้นยังยังวนเวียนอยู่ในสมองมันมันไม่ลืมจริงๆก็คือถ้าผิดก็คือตัวเราผิดผิดเต็มๆที่ประมาทมากอะประมาทที่ไม่ดูแลให้ดีเท่าที่ควรอะ แต่ว่ามันก็มีทั้งทั้งทั้งโชคดีทั้งโชคไม่ดีค่ะจริงๆถ้าไม่เดินตามไปน้องหมาอาจจะตายอยู่ในกองไฟโดย โดยก่อน <laughs> กว่าจะเห็นก็คงจะสายไปแล้วอะไรประมาณนั้นน่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ร้อนแล้วเขาไม่ภาพที่เห็นคือเขาเขาอยู่กับที่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ดิ้นรนหรือจะหรือว่าจะดีดตัวหรือจะวิ่งออกจากจุดนั้นน่ะเขายังเขาร้องอยู่ตรงจุดนั้นนะคะ ถ้าไม่รีบวิ่งไปกระชากออกก็เนี่ยก็ไม่รู้จะเกิดอะไรแต่ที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 ่เสียใจก็คือ ก็เดินตามไปแล้วเห็นเขานั่งเล่นกองขี้เถ้า แต่ก็ไม่ควรจะคิดต่อไปว่าเผื่อเขาเดินเนี่ยเพราะเราก็เห็นอยู่บางจุดมันยังมันยังมีมีมีไฟมีควันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้คิดต่อนะคะเลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ที่ผิดมาก แต่ก็โชคดีที่ได้ตามออกไปได้ช่วยทัน ถ้าไม่ตามออกไปนี่น้องหมาคงคงแย่แน่เลยเพราะตัวเขาก็ก็เล็กนิดเดียวที่สำคัญคือเจ้าเจ้าของคงจะไม่ได้ยินนะเพราะเสียงเลื่อยมันดังมากเพราะก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนอยู่พอสมควรก็ตัดต่อต่อเลื่อยมันก็เสียงต่อต่อกันนะคะ โอ้โหเป็นอะไรที่เนี่ยเป็นเนี่ยค่ะมันมันก็คงจะเป็นอะไรที่ที่หลอกหลอนอยู่อยู่ในความทรงจำไปไปอีกนานนะรู้สึกว่า ตัวเองผิดอะผิดผิดที่ไม่รอบคอบเท่าที่ควรไม่ดูแลใส่ใจเท่าที่ควรนะคะไม่งั้นก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะเพราะว่า น้องหมาก็ก็ตัวเล็กนิดเดียวค่ะก็คืออายุก็สิบห้าปีแล้วถือถือว่าพันธุ์นี้สุนัขพันธุ์เล็กอะค่ะก็ถือว่าอายุแค่นี้ก็คืออายุมาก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 แล้วอะค่ะ จริงๆสุนัขตัวนี้ก็คือคือมีความหมายมีความหมายกับกับครอบครัวโดยเฉพาะคุณสามีอย่างมากเลยค่ะเพราะว่า เผื่อว่าท่านที่มาใหม่นะคะท่านที่เคยติดตามคลิปเก่าๆก็ก็เคยได้เล่าบ้างแล้วค่ะ ในช่วงที่เขา ประสบอุบัติเหตุแล้วก็บาดเจ็บค่ะในช่วงที่เขาเขาเขารับราชการเป็นทหารอยู่อะค่ะ พอพ้นช่วงนั้นเขาก็ มีมีภาวะโรคซึมเศร้าค่ะซึมเศร้าที่เรียกว่า พี ที เอส ดี อะค่ะก็คือ อาการหนักมากค่ะแล้วก็ที่นี่ที่บ้านเมืองเขาเขาก็จะมีศูนย์มีจุดที่ว่าดูแลฟื้นฟูฟื้นฟูทหารที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ ที่ เหตุการณ์เลวร้ายค่ะที่อาจจะ ทั้งบาดเจ็บทางร่างกายทั้ง เอ่อทั้งอะไรอะทั้งด้านสมองอะไรเงี้ยค่ะด้านด้านวุฒิภาวะด้านอารมณ์อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีศูนย์มีจุดที่ที่ดูแลนี่ดูแลกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเรื่องนี้ค่ะแล้วคุณสามีช่วงนั้นก็คือหลายก่อนปีก่อนนั้นก็คือหนักมาก หนักมากทีนี้คุณหมอที่ที่ทำการรักษาดูแลรักษาค่ะทางนี้เขาก็จะมีวิธีก็คือให้ให้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์เป็นเพื่อนเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจค่ะของคุณสามีก็คือจะได้เลี้ยงเริ่มจะเลี้ยงน้องหมาชิวาว่าสองตัวนะคะเพศผู้สองตัวคู่กันแต่อีกตัวเขา เขาเขาจากไปด้วยมะเร็งค่ะตอนนั้นยังอยู่อยู่ที่กระบี่ค่ะก็ น่าจะห้าหกปีที่ผ่านมาแล้วค่ะตัวนั้นแต่ก็เหลืออีกตัวเดียวเนี่ยค่ะ นั่นแหละค่ะน้องหมาก็ก็เลยเป็นเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาอะเพราะว่า เขาบอกว่าที่เขา เขากลับมาเป็นตัวเป็นตนเป็นคนได้อีกครั้งค่ะก็เพราะเพราะว่ามีน้องหมาเป็นเพื่อนนะเขาจะรู้สึกว่าเขาอบอุ่นเขามีคนรักมีความรักอะไรเงี้ยเขาได้รับความรักเงี้ย เขาก็เลยไปไหนมาไหนก็คือจะหอบหิ้วน้องหมาตลอดค่ะไม่ไม่เคยทิ้งไม่เคยห่างกาย ไปไทยตั้งหลายรอบไปกลับหลายรอบค่ะก็ก็พาไปกลับด้วยทุกรอบไม่เคยไม่เคยทิ้งไว้อะค่ะ เราอยู่กันมาสิบกว่าปีอะที่เราก็จะมีน้องหมาที่เลี้ยงเหมือนลูกค่ะนอนอยู่ตรงกลางตลอดดูแลแล้วเราก็ ดูแลอย่างดีอะค่ะเพราะว่าไม่อยากให้เจ้าของเสียใจหากเกิดอะไรขึ้นประมาณนั้นน่ะก็คือเขารักเราก็รักอะเราก็ปกติ สัตว์เลี้ยงสัตว์โลกทั่วไปเราก็รักอยู่แล้วยิ่งยิ่งที่มีความสำคัญกับคนใกล้ตัวก็คือกลัวเขาจะรับไม่ได้กลัวเขาจะมีอาการหนักไปอีกอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะดูแลอย่างดีค่ะแล้วน้องหมาเขาก็น่ารักเขาก็ฉลาดแล้วก็จะไม่ ไม่สนใจไม่เอาคนอื่นเลยนะคะก็จะจะอยู่แต่กับเจ้าของอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ เรื่องอาการบาดเจ็บของเขาอะ ทีนี้ นั่นแหละค่ะไอ้คนไม่ยังไม่เต็มร้อยก็คือไม่เต็มร้อยอะค่ะเราชวนว่าพาไปหาหมอไหมเขาก็ไม่เป็นไร แล้วหมาไม่ยังไม่กินอะไรเขาก็บอกไม่เป็นไรอะไรก็คือไม่เป็นไรเหมือนกับ แต่นี่จะกระตือรือร้นกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะไปอะไรมากไม่ได้ไปพูดไปอะไรมากไม่ได้ แต่แต่ผลที่เห็นก็คือเท้าเอ่อเท้าหลังด้านเอ่อด้านขวาค่ะ มันมันบวมมันบวมแต่เราก็ไม่รู้ว่าแต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้มีถึงกับมีรอยไหม้อะไรมากมายอะค่ะแต่คงจะแบบจุ่มอยู่อยู่ในเถ้าถ่านที่ร้อนนะคะแต่ก็ เช้านี้ก็สังเกตว่ามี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 หนัง เป็นสีขาวๆน่าจะหนังลอกบางส่วนนี้ตรงที่เป็นเป็นข้อพับข้อพับเหมือนหัวเข่าคนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเมื่อวานเขา เขาไม่ไม่กินอาหารค่ะแต่ดีใจที่เมื่อวานเห็นเห็นก็ตื่นตอนเช้าเอาน้ำมาให้ก็กินน้ำแล้วก็แล้วก็กินนมนะคะ แล้ววันนี้เขาเริ่มเดินเมื่อวานเดินไม่ได้เลยค่ะต้องอุ้มอุ้มอุ้มไปอุ้มมา แล้วแล้วเขาก็จะชอบไม่ให้ยุ่งมากให้ปล่อยอยู่แต่เขาเราจะ ให้ทายาเบตาดีนหรือจะทาอะไรให้เขาก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันรู้สึกว่า ไม่รู้รักแบบไหนนั่นแหละแต่พูดไปก็เหมือน นะคะก็คือ มันมันไม่ได้อย่างใจอะมันเหมือนกับความคิดที่มันไม่ได้ปกติเหมือนอย่างเราเราอะค่ะ เออ หมาก็บอกว่าหมามันยังไม่ได้กินอะไร เนี่ยค่ะหมา ไม่ได้กินอะไรเราเราก็เป็นห่วงอะกลัวมันจะมีอะไรแทรกซ้อนถึงไม่ได้เป็นแผลอะไรมากแต่เราก็ ความที่เขาไม่กินอะไรเราก็ ทีแรกแปลกใจอ่ะก็คือมันก็ต้องเจ็บมากก็คือเห็นไอ้ตอนที่เช็ดตัวตอนแรกที่ว่าเอาเอาเขาจุ่มน้ำแข็งอะค่ะ ก็เห็นมีเล็บเล็บหลุดออกมาเลยค่ะแล้วก็พอเข้าไปที่นอน สักพักเห็นมีรอย ไม่รู้เป็นฟันหรืออะไรค่ะแล้วก็แต่มันมันไม่เยอะเพราะว่าปกติฟันเขาไม่ค่อยมีแล้วอะค่ะ ฟันเขาหลุดเขาร่วงก็เหลือเล็กๆน้อยๆแล้วแหละที่มันหลุดมาก็ก็ก็คล้ายฟันและตอนที่จุดที่เกิดเหตุที่ตรงโน้นก็เหมือนกับมีเศษเนื้อเล็กๆซึ่งไม่รู้มันมาจากตรงไหน ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่วันนี้เห็นเขาพูดว่าน่าจะน่าจะเขาใช้ใช้เลียตอนแรกๆค่ะ ตอนที่ยังร้อนเลียเท้าอะค่ะ มันก็เลยเจ็บไปที่ฟันด้วย ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ามันมันมาได้อะไรยังไงเงี้ยค่ะ อยากว่านั่งนั่งบอกนั่งนั่งเล่าให้ฟังนะคะว่ารู้สึกรู้สึกหลอน รู้สึกหลอกหลอนรู้สึกผิดผิดมากๆเลยอะและรู้สึกก็เหมือนไม่อยากจะถ่ายรูปแล้วอะค่ะ จริงๆอะมันมันรู้สึกว่าเพราะเพราะเราห่วงแต่ถ่ายรูปอะมันก็เลยแทนที่จะสนใจอะไร <laughs> สนใจสัตว์เลี้ยงสนใจดูคนน่ะ <laughs> มันเลยรู้สึกแย่มากไม่อยากจะถ่ายแล้วเบื่อ <laughs> ร้องไห้ให้ดูนะเนี่ยมัน มันมันมันแค้นใจตัวเองอะ ว่าแต่เขาชอบชอบตำหนิเขานะคะว่ายังไงหมามันก็ไม่ได้รู้เรื่องเหมือนคนก็ยังเป็นสัตว์เลี้ยงมันไม่ได้ฉลาดทุกเรื่อง แต่แทนที่จะเตือนตัวเองต้องดูเขามันก็นั่งนั่งเล่นกอง กองขี้เถ้าอะค่ะขอบขอบอะ ก็ไม่คิดต่อไปว่าเผื่อเขาเดินลุยไปทางอื่นอะก็มัวแต่ไปห่วงถ่ายรูปเขาเลื่อยไม้อยู่ โอ้โห นี่ถ้าเดินไปตอนที่ว่ามองไม่เห็นเขาแล้วเดินตามไปนะคะ ถ้าไปเห็นเขาแข็งอยู่ในกองขี้เถ้าโอ้โหช็อกแน่เลย แล้วเจ้าของก็คงจะบ้า บ้าเป็นหนักกว่าเดิมอีก หรือยังไงก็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 เดาไม่ออกเลยอะ ก็ก็พิมพ์มาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะจริงๆ น้องก็หวังว่าน้องจะจะดีขึ้นนะเขาก็ได้แต่นอนนอนเนี่ยค่ะ แต่ก็ยังดีที่ว่าเขาเขาเขากินน้ำ อาหารอื่นไม่กินไม่รู้ว่าเจ็บในปากหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ความความความประมาท นะคะสัตว์เลี้ยงก็ยังเป็นสัตว์เลี้ยงนะเขาก็ไม่ได้ฉลาดเหมือนคน คนที่ว่าฉลาดแต่บางครั้งฉลาดแต่ว่าประมาท <laughs> มันก็ไม่ต่างอะไรกับไม่ฉลาดแล้วก็โง่เลย เสียใจมากเลย ขอให้โชคดีมีความสุขนะคะขอโทษที <laughs> ได้ระบายแล้วทีแรกผมไม่อยากจะทำอะไรเลยแล้วรู้สึกไม่อยากจะถ่ายรูปแล้ว สวัสดีค่ะ ไหนลูกหันมาหน่อยสิ เดี๋ยวถ่ายรูปให้เขาดูให้ชาวโลกดูนะให้น้องชิปด็อกหายเร็วๆนะคะ นะแม่ขอโทษนะลูกนะ เนี่ยค่ะ ขี้เถ้ากองนี้แล้วค่ะ ครั้งแรกที่เดินไปเจอก็คือเขานั่งเล่นเล่นเถ้าอยู่อยู่ตรงริมนี้ค่ะ แล้วเราก็เลยเดินไปช่วยเขา ยกหมอนรองรองขอนไม้ให้เขาให้เขาเลื่อยสะดวกให้เขาตัดสะดวกอะค่ะ เราก็ลืมไป ตอนนี้คือคือดับดับสนิทแล้วค่ะ มีฝนตกลงมา อ๋อ so glad he eat ดีใจค่ะเขาเริ่มกินอาหารแล้ว